พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ก็คือร็อบบะนาฮับลานามินอัซวาญินาวะซุรริยาตินากุรรอตะอายุนวะญะอัลนาลิลมุตตะกีนะอิมามาอันนี้นะครับเฝ้าขอเลย ทุกเวลาละหมาด หลังจากดุอาละหมาดในขณะสุญูดเห็นไหมร็อบบะนาฮับลานาอัลลอฮฺจ๋าได้โปรดประทานคู่ครองให้สำหรับฉัน คู่ครองของเรานี่จะเป็นลูกเขยลูกสะใภ้จะเป็นหลานสะใภ้ก็ตามให้เป็นแก้วตาแก้วใจสำหรับเรา เห็นไหมถ้าเราได้คู่ครองที่ดีนะ มันมองและรื่นตา เป็นแก้วตาแก้วใจสำหรับเราแต่ถ้าหากว่าลูกหลานของเราที่เราไม่บ่มไม่สอนจริยธรรมอิสลาม มันเหมือนกับเศษแก้วที่ระคายเคืองในตาเนี่ย น้ำตามันไหลอยู่ตลอดเห็นไหม แต่ถ้าหากว่าเราได้ลูกเราได้สามีเราได้บังยีซึ่งที่อะไรเป็นแก้วตาแก้วใจสำหรับเราขอตั้งแต่นี่เลยนะเราแต่งงานแล้วลูกเพิ่งจะสามขวบเราแต่งงานแล้วไม่มีลูกขอเถอะ อัลลอฮ์ต้องให้ จะไปบอกว่าขอแล้วอัลลอฮ์ไม่ให้อย่าพูดนะครับเขาเรียกว่าพูดรุ่มร่ำ อัลลอฮ์ไม่ให้ได้ยังไง ไปดูสิไม่ขออัลลอฮ์ยังให้เลย ใช่ป่าวงี้ ไม่ขออัลลอฮ์ยังให้เลยก็ถามว่าบ้านใครขอให้ลูกติดน้ำกระท่อมมั่ง ติดยาบ้ามั่งมีไหมไม่มีเห็นติดกันเป็นแถว ในขนาดไม่ขอนะและนี่ขอเรื่องดีมีเรื่องอัลลอฮ์จะไม่ให้ นั่นจากสิ่งที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่ขอแล้วอัลลอฮ์ไม่ให้นั่นปัญหาที่ตามมาก็คือพวกเขาเหล่านั้นเป็นบุคคลซึ่งที่มีบาปเยอะ จากส่วนหนึ่งที่อายะอัลกุรอานและต้นแบบซึ่งที่เกิดขึ้นนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ได้ขอดุอาเช่นเดียวกันนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามดูสิท่านพี่น้องที่รักและเคารพ เอาพระนางฮายัตไปไว้ที่มักกะฮ์ทุกวันนี้ ไฟ น้ำ บ้านสักหลังหนึ่งสัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่งไม่มีเลย แต่เนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าพระนางฮายัต เป็นผู้ซึ่งที่ตออัตภักดีต่อสามี ชีวิตจึงมีความสุข เห็นไหม ไม่มีอะไรเลยนะพระนางฮายัตนบีอิบรอฮีมไม่มีบ้านเช่าเหมือนเราทุกวันนี้ ไม่มีของในตู้เย็นบ้านยังไม่มีเลยแต่ทุกวันนี้เห็นไหมด้วยกับดุอาที่นบีอิบรอฮีมได้ขอไว้ ก็คือร็อบบะนาฮับลานามินอัซวาญินาอัลลอฮ์จ๋าได้โปรดประทานคู่ครองชีวิตคู่ ลูกหลานของเราให้เป็นแก้วตาแก้วใจสำหรับเราขอตลอดเลยนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนซึ่งที่เป็นพ่อเป็นแม่ ขอดุอาให้กับลูกว่าขอให้ลูกหลานของเรามีบารอกัตในชีวิตมีบารอกัตในการงาน ขอนะครับเป็นพ่อเป็นแม่ ขอให้ลูกเรามีบารอกัตในการเรียนมีบารอกัตในชีวิตบารอกัตในชีวิตคู่ อัลฮัมดุลิลลาห์คนเป็นพ่อแม่ขอดุอามุสตะยับอัลลอฮ์รับ